สองสามสี่ สาธุบวงสรวงเทพเจ้าเราเทวา วันนี้เป็นวันธงชัย สามสิบเอ็ดแรมสิบสองค่ำเดือนเก้า จะมีพิธีบวงสรวงเมื่อสักครู่นี้ท่านอาจารย์ดรเชียงวรรณวิทย์ ชินแสคิวทองนะ ลูกศิษย์จะต้องได้พรที่ยิ่ง เศรษฐี ทุกคนให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทัทธะโรโรโรอาอาอาสาสาสา โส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 โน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 นะโมพุทธายะนี่เป็นคาถา ธรรมราช